DITP Refresh Podcast ที่จะช่วยปรับมุมมองใหม่ ไขข้อข้องใจ ให้ผู้ส่งออกไทยก้าวไกลในตลาดโลก จัดโดยสำนักส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะคะ กับ DITP Refresh Podcast จากสำนักส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศค่ะ EP นี้นะคะอยู่กับดิฉันค่ะ โฟม ปิยกมลพิงคสันค่ะ นักวิชาการพาณิชย์ปฏิบัติการกลุ่มงานสินค้าอาหารฮาลาลค่ะคุณผู้ฟังคะ วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจของหนึ่งในผู้ประกอบการสินค้าอาหารฮาลาลนะคะ จาก 5 จังหวัดชายแดนใต้ที่ได้เข้าร่วมงานแสดงสินค้าอาหารไทเฟกอนุกาเอเชีย 2022 นะคะ ภายใต้โครงการพัฒนาผู้ประกอบการอาหารฮาลาล 5 จังหวัดชายแดนใต้เพื่อการค้าระหว่างประเทศค่ะ ซึ่งสมาชิกของโครงการ 5 จังหวัดชายแดนใต้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยจังหวัดสงขลา จังหวัดสตูล จังหวัดยะลา จังหวัดปัตตานี และจังหวัดนราธิวาสค่ะวันนี้นะคะเราจะมีผู้ประกอบการที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ เธอคนนี้นะคะเรียนจบจากสายงานสถาปัตยกรรมศาสตร์ค่ะ แต่ปัจจุบันมาช่วยครอบครัวนะคะ ผลิตทำปลาเค็มขายโดยมีเป้าหมายว่าปลาเค็มของเธอจะต้องโกอินเตอร์ เรามาร่วมติดตามการเดินทางจากความมุ่งมั่นของเธอคนนี้กันค่ะ ขอต้อนรับคุณปัญจพรพันธเสนหรือคุณกล้วย จากบริษัทกุเราทองแม่แป้นจำกัดจากจังหวัดนราธิวาส สวัสดีค่ะคุณกล้วย
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณโฟมค่ะ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทางพอดแคสต์ทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เท่าที่ทราบมาค่ะ คุณกล้วยเป็นทายาทรุ่นที่3ของครอบครัวแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ อะไรที่ทำให้คุณกล้วยเกิดแรงบันดาลใจในการสำนึกรักบ้านเกิด ที่อยากจะกลับมาพัฒนาสินค้าในท้องถิ่น ให้ได้รับการยอมรับแล้วก็มีการพัฒนาจนสามารถโกอินเตอร์ได้คะ
จริงๆจุดเริ่มต้นของการกลับมาพัฒนาตัวสินค้าเนี่ยมันเกิดจากว่าเราอะไปอยู่กรุงเทพมาค่อนข้างนานแล้วเกือบ 20 ปี
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเราอยากจะกลับมาดูแลพ่อแม่ของเรานะ ก็คือว่าถ้านับเวลาการกลับมาดูแลพ่อแม่ของเราการมีเวลาด้วยกันอะนับเวลาพ่อแม่ของเรามันสั้นมากเนาะก็เลยคิดว่าการกลับมาดูแลเขาอะเป็นสิ่งที่ลูกอย่างเราควรทำแล้วก็สิ่งที่สองก็คืออีกแรงบันดาลใจหนึ่งที่เราอยากให้เรากลับบ้านมาเลยก็คืออาม่าเขาโทรมาบอกว่ากลับมาช่วยแม่ทำปลาเค็มไหมแม่เหนื่อยมากเลยนะทำอยู่คนเดียว
ค่ะ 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 ค่ะ
จากตรงนั้นนะมันก็เลยทำให้เราจุดประกายว่าเอ้ยเราอ่ะก็ยังเป็นคนรุ่นใหม่อยู่เนาะไปเรียนมาก็พอมีความรู้ที่จะสามารถทำให้ตัวปลาเค็มหรือปลากุเลาเค็มของตากใบอ่ะยังสืบทอดให้มันยังคงอยู่ได้อะค่ะมันเลยเป็นอีกหนึ่งโกที่เราตั้งไว้ว่าเราอยากให้การ
อืม ค่ะ
ทำปลากุเลาเค็มของตากใบเนี่ยมันยังคงอยู่เนาะ
ค่ะ
ตอนแรกก็คิดว่ามันเป็นเป้าที่มันดูเวอร์ไปไหมเนาะที่ใครจะมานั่งคิดว่าจะทำให้ปลาเค็มพื้นถิ่นหรือว่าสินค้าพื้นถิ่นน่ะมันยังคงอยู่แต่มันก็กลายเป็นเป้าที่เราคิดว่าเราจะทำยังไงให้เจ้าปลาเค็มปลากุเลาเค็มเนี่ยทำให้คนอื่นๆน่ะเข้าใจได้ง่ายขึ้นเราก็เลยใช้ความรู้ของเราที่เราเรียนมาค่ะเพื่อนำมาทั้งออกแบบทั้งทำสื่อให้คนรู้จักตัวปลากุเลาเค็มเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในอีกรูปแบบหนึ่งที่แบบคนอาจจะเห็นว่าปลาเค็มอ่ะมันก็แค่แบบเป็นปลาเค็มท้องตลาดเนาะแต่เราอยากให้เขาเห็นถึงคุณค่าการทำปลากุเลาเค็มว่ากว่ามันจะมาถึงจุดที่เป็นปลาขึ้นเสิร์ฟบนโต๊ะเนี่ยมันผ่านอะไรมาบ้างเราอยากจะเล่าเรื่องราวตรงนั้นเราก็เลยคิดว่าการทำตรงนี้มันจะทำให้การทำปลากุเลาเค็มหรือภูมิปัญญาการทำปลากุเลาเค็มของตากใบอ่ะมันยังอยู่มันยังยั่งยืนได้อยู่
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วนอกเหนือจากนั้นก็คือเราก็ยังคิดว่าสินค้าท้องถิ่นไทยอะค่ะมันมีดีหลายอย่างมากเลยถ้าเราจะทำให้มันดังขึ้นมาได้มันจะไปนอกได้มันต้องมีมาตรฐานระดับสากลเราก็เลยคิดว่าการทำสินค้าพื้นถิ่นให้มีมาตรฐานระดับสากลเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายเนาะแต่มันก็ไม่ได้ยากถ้าเราจะตั้งใจที่จะทำจริงๆแล้วเราอยากจะไปถึง จุดที่ส่งสินค้าเราไปต่างประเทศจริงๆอะค่ะคงแค่นั้นเลย
ค่ะ อืมค่ะอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่เราตัดสินใจลาออกจากงานประจำแล้วกลับมาช่วยที่บ้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เป็นเหตุผลหลักๆเลยค่ะ
ค่ะ อืมอันนี้คุณผู้ฟังท่านใดที่มีโอกาสได้ไปอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะคะถ้าไม่ซื้อปลากุเลาเค็มติดไม้ติดมือกลับมานี่ถือว่าไปไม่ถึงตากใบนะคะแต่ปลากุเลาเค็มเนี่ยมีหลากหลายเจ้าเลยใช่ไหมคะอะไรคือความโดดเด่นหรือความแตกต่างของกุเลาทองแม่แป้นตากใบถ้าเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆคะ
ปลากุเลาเค็มของกุเลาทองแม่แป้นตากใบอะค่ะเราอะต้องขอบคุณบรรพบุรุษเราหรืออาม่าเราเลยอะว่า
ค่ะ
ขอบคุณที่เขาทำสูตรขึ้นมาให้เราอะได้นำตรงเนี้ยมาต่อยอดแล้วก็พัฒนาขึ้นมากลายเป็นสินค้าที่วางขายในปัจจุบันและความเป็นนักพัฒนาของคุณแม่ค่ะการไม่หยุดที่จะเรียนรู้เนี่ยเลยทำให้ปลากุเลาเค็มของที่ร้านนะคะเราสามารถที่จะควบคุมระดับความเค็มของปลาได้
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถที่จะพัฒนาตัวสินค้าเนี่ยให้มีมาตรฐานในระดับสากล
อืม ค่ะ
เราไม่หยุดที่จะพัฒนาให้ตัวสินค้าเนี่ยมันมีคุณภาพก่อนที่จะถึงมือของลูกค้าค่ะ
อืม
สูตรโบราณก็คือว่าอาม่าบอกว่าให้เค็มไว้ก่อนเนาะแต่พอเข้ามาในสู่ยุคใหม่เนี่ยการทานของเค็มเนาะมันก็ต่างออกไป
ค่ะ ค่ะ
ทั้งคุณแม่ที่เป็นรุ่นสองแล้วก็เราเองเนี่ยเลยมีความคิดว่าเราจะทำยังไงให้สูตรเนี่ยมันสามารถสะท้อนออกมาได้แต่ยังคนรุ่นใหม่สามารถทานได้อยู่มันก็เลยมีการปรับทั้งสูตรปรับทั้งกรรมวิธีแล้วก็หานวัตกรรมคิดค้นนวัตกรรมขึ้นมาเล็กๆอาจจะไม่ได้ใช้เทคโนโลยีที่ยุ่งยากอะค่ะแต่เป็นนวัตกรรมที่เราเข้าใจได้เอามาใช้ได้จริงเนี่ยค่ะมาปรับใช้กับการทำปลากุเลาเค็มของเราจนได้รสชาติที่มันเค็มนวลนะคะแล้วก็
ค่ะ
ผิวของปลาเนี่ยเขาก็จะมีสีทองจากธรรมชาติโดยน้ำมันปลามาเคลือบอยู่ค่ะแล้วก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะชวนน่ารับประทานแล้วก็แต่ยังคงรสชาติกรรมวิธีความละเมียดละไมความประณีตของความดั้งเดิมอยู่ค่ะ
ค่ะ
และในส่วนที่2ก็คือในส่วนของร้านเราเนี่ยด้วยความเราเป็นนักออกแบบตัวแพคเกจจิ้งที่เราต้องการทำในครั้งแรกเนี่ยเราอยากให้ผู้บริโภคเนี่ยรู้สึกว่าปลากุเลาเค็มมันไม่ได้เป็นสินค้าแค่ของคนสูงวัยเนาะ
ค่ะ
เด็กวัยรุ่นหรือว่าวัยทำงานเนี่ยก็สามารถเข้าถึงได้เพราะฉะนั้นการออกแบบตัวแพคเกจจิ้งเนี่ยเราเน้นให้เข้าถึงคนได้ง่ายค่ะแบบไม่ได้เข้าใจยากหรือซับซ้อนเรามีการเล่าเรื่องราวเข้าไปในตัวแพคเกจจิ้งด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตัวแพคเกจจิ้งของเราเนี่ยค่ะก็มีประมาณ3แบบนะคะก็คือเป็นกล่อง
ค่ะ
ที่เป็นกล่องปกติก็เป็นกระดาษสีคราฟนะคะแล้วก็เป็นกล่องไม้สำหรับลูกค้าที่อยากจะได้เป็นสินค้าพรีเมียมที่ต้องการไปฝากผู้ใหญ่นะคะแล้วก็เป็นบรรจุภัณฑ์แบบชิ้นเดี่ยวสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปทานเองเนี่ยค่ะทุกเรื่องราวก็จะถูกร้อยเรียงลงไปในบรรจุภัณฑ์ค่ะ
อืมค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะโฟมมีโอกาสได้เห็นแพคเกจจิ้งของคุณกล้วยด้วยนะคะต้องบอกว่ามีความโดดเด่นทันสมัยแล้วก็พกพาสะดวกมากๆเลยค่ะส่วนตัวของโฟมเนี่ยเห็นแล้วก็ชอบมากแล้วก็ขอชื่นชมในส่วนของแพคเกจจิ้งจริงๆเลยนะคะแล้วก็อย่างที่เกริ่นไปในตอนแรกนะคะคุณผู้ฟังว่าปลากุเลาทองแม่แป้นตากใบเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการค่ะที่ได้เข้าร่วมในงานไทเฟกอนุกาเอเชียเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่ผ่านมาด้วยนะคะไม่ทราบว่ามีจุดเริ่มต้นเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะทำไมถึงได้เข้าร่วมงานไทเฟกได้ค่ะ
ค่ะการเข้าร่วมงานไทเฟกที่ผ่านมาค่ะเราผ่านการอบรมโครงการพัฒนาผู้ประกอบการอาหารฮาลาล5จังหวัดชายแดนใต้นะคะเพื่อการค้าระหว่างประเทศคือเราเข้าเป็นปีแรกเลยแล้วเราก็ตั้งใจเข้าด้วยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
คาดหวังเนาะว่าจะได้แล้วก็ได้ตามคาดหวังแล้วก็สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนราธิวาสและศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.นะคะเขาก็มาให้ความรู้แล้วก็ให้คำปรึกษาเชิงลึกเราเป็นรายใหม่เนี่ยเขาก็เลยให้ความรู้ตั้งแต่การส่งออกการตั้งราคานะคะการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับการส่งออกการปรับมาตรฐานและคุณภาพให้อยู่ในระดับสากลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ความรู้ในส่วนของด้านการตลาดไปจนถึงการนำสินค้าเนี่ยไปจัดแสดงในงานไทเฟกด้วยค่ะ
ค่ะและหลังจากที่มีโอกาสได้เข้าร่วมงานแสดงสินค้ากับทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศแล้วมีความประทับใจยังไงบ้างคะคุณกล้วย
งานไทเฟกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นงานที่เราไปเดินเองมา 2-3 ครั้งแล้วค่ะแล้วเราก็อยากที่จะเข้าไปยืนอยู่ตรงจุดนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะ
เราก็เลยต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่เราประทับใจมากๆค่ะก่อนอื่นนะก่อนที่จะเข้าเรื่องเราต้องขอขอบพระคุณทางกรมมากๆเลยค่ะที่เปิดให้มีการอบรมให้ความรู้นะคะก่อนที่เราจะไปลงสนามจริงแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการตัวเล็กๆอย่างเราเนี่ยได้มีโอกาสมาเรียนรู้มาหาประสบการณ์จากงานใหญ่ๆนะคะระดับประเทศเลย มีคู่ค้ามากมายเลยค่ะที่เราไปเจอเขาครั้งแรกครั้งแรกจริงๆค่ะจนทำให้เราเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจให้เราเนี่ยกลับมาปรับปรุงทำการบ้านใหม่นะคะในส่วนที่เรายังขาดอยู่นะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการจริงๆด้วยมันทำให้เราลงสนามจริงเราเลยรู้ข้อมูลมาว่าอ๋อลูกค้าก็ต้องการแบบนี้เนาะไอสิ่งที่เราคิดเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่นะคะตื่นเต้นตลอดค่ะตลอดทั้งวันงานอยากจะไปออกบูธทุกวันเลย
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
<laughs> นะคะด้วยความคึกคักของลูกค้าจากต่างประเทศที่เข้ามานะคะเราก็ไม่เคยที่จะนำเสนอสินค้าแบบเป็นภาษาอังกฤษหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
พูดภาษาอังกฤษแบบตลอดงานขนาดนั้นก็ได้มีโอกาสได้
อืม
present นำเสนอสินค้าที่เป็นสินค้าพื้นถิ่นเนี่ยให้เขารู้จักกันนะคะก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะคะแล้วก็เคสที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นกับคนนี้จังเลยทำไมเขามาหาเราบ่อยจังเลยนะคะเป็นลูกค้าจากเกาหลีนะคะมาบูธเราถึง3รอบนะคะ
อืมค่ะ
ก็รอบแรกเนี่ยเหมือนเขาส่งลูกน้องมาดูก่อนแล้วก็คุยกันไปสักพักหนึ่งคือเขามาเห็นปลาที่เราโชว์อะค่ะเราเอาปลาขนาด 2.8 กิโลเนี่ยไปโชว์เลยเป็นปลาไซส์ใหญ่ของที่ร้านเกือบใหญ่สุดละ ถ้าเป็นปลาสดเนี่ยมันจะเป็นขนาดสัก6กิโลอะค่ะเขาเข้ามาเขาก็โอ้
ค่ะ ค่ะ
โอ้
<chuckles>
ก็คือเขาแบบตกใจกับความใหญ่ของมันมากนะคะเราก็เลยอธิบายให้เขาฟังว่าเนี่ยมันคืออะไรมันเอาไปทำยังไงนะคะแต่ว่าที่เกาหลีเขาอาจจะกินเป็นพวกปลาพอแหลกพอหลอกอะไรสักอย่างที่มันจะแข็งๆหน่อยนะ
ตื่นเต้น ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยบอกว่าเนี่ยมันเป็นปลาแบบปลาเค็มนะคะเอาไปทำเป็นเมนูนี้ได้เราก็มีรูปเมนูให้เขาดูด้วยว่าถ้าเป็นเมนูแบบ international เนี่ยเป็นสากลเนี่ยเอาไปทำยังไงได้บ้างเป็นสปาเกตตี้เป็นอะไรพวกนี้ได้นะคะแล้วก็
ค่ะ
มารอบที่2เนี่ยเขาก็พาเพื่อนมาอีกนะคะแล้วก็มาซื้อตัวอย่างสินค้าไปนะคะเป็นพวกสินค้าเป็นผงโรยข้าวพร้อมทานนะคะแล้วก็ปลาเค็มที่เป็นปลาเค็มชิ้นนะคะแล้วก็อีกรอบนึงก็คือพาหัวหน้าเขามาดูเลยแล้วก็มีการพูดคุยกันแล้วก็แลกนามบัตรกันไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกอันนึงนะคะเรื่องของความที่ว่าออกงานได้เยอะหน่อยเพราะเพิ่งเคยมาการมาออกไทเฟคครั้งนี้เราทำให้เราสังเกตได้อย่างหนึ่งค่ะว่ากลุ่มลูกค้าเราอ่ะส่วนใหญ่ที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นชาติไหนบ้างมันใช่กลุ่มที่เราวางเป้าหมายไว้ไหมอะค่ะเลยทำให้เรารู้ว่าปีนี้ปี66ถ้าเราจะไปอีกอะเราจะต้องนำอะไรไปเสนอเขานำอะไรไปให้เขาดูอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเห็นด้วยเลยค่ะที่การที่เราได้มีโอกาสในการออกบูธหรือว่า on-site ลงพื้นที่จริงได้ออกงานแสดงสินค้าจริงเนี่ยจะทำให้เราได้มีโอกาสเข้าถึงผู้ประกอบการมากขึ้นเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคมากขึ้นรวมถึงเราเองก็สามารถที่จะวิเคราะห์แผนการตลาดที่ถูกต้องของเราในอนาคตได้ด้วยนะคะซึ่งคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆและจะทำให้เราสามารถขยายตลาดได้ตรงตามความต้องการของลูกค้าจริงๆในอนาคตด้วยค่ะทีนี้การตั้งเป้าที่จะขยายไปยังตลาดต่างประเทศก็ต้องมีความมั่นใจในระบบการผลิตนะคะว่าเราสามารถส่งสินค้าได้ในปริมาณที่มากพอนะคะและสามารถส่งสินค้าได้ทันตามที่ลูกค้ากำหนดด้วยตรงนี้ไม่ทราบว่าถ้าผลิตภัณฑ์เป็นปลากุเลาเนี่ยค่ะปลากุเลาเองเนี่ยมีฤดูกาลการผลิตที่เหมือนกับผลไม้เหมือนสินค้าอย่างอื่น ที่จะต้อง รอระยะเวลาหรือตรงตามฤดูกาลไหมคะ
ค่ะจริงๆปลากุเลาเนี่ยเรียกว่า1ปีจะไม่มีปลาประมาณ4เดือนค่ะ แล้วก็จะมีปลาอีกสักประมาณ8เดือนก็จะมีปลาเราก็เลยมีการวางแผนการผลิตโดยการ
อ๋อ
รับตัววัตถุดิบเนี่ยเข้ามาในปริมาณมากนะคะแล้วก็มีการวางแผนการใช้วัตถุดิบนะคะส่วนลูกค้าที่เข้ามาติดต่อซื้อขายเนี่ยเราจะวางแผนในการผลิตให้เขาเป็นแบบ pre-order แทนนะคะเพราะเนื่องจากว่าสินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะคะแล้วก็
ค่ะ
สำหรับการวางแผนการทำสินค้าที่เราจะทำส่งออก ด้วยเหตุผลที่เราไปเรียนรู้มาแล้วว่าสิ่งที่เราไปนำเสนอเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการนะคะปีนี้เราเลยมีการทำ
ค่ะ
R&D กับทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะทำให้ตัวสินค้าของเราเนี่ยมันสามารถไปหาลูกค้าได้จริงๆโดยที่ลดทั้งต้นทุนแล้วก็ลดลูกค้าประหยัดทั้งคอสการขนส่งด้วยค่ะ
ค่ะตรงนี้ก็คือคุณกล้วยได้มีการนำเทคโนโลยีอะไรมาใช้ในกระบวนการผลิตบ้างไหมคะ
ตอนนี้ใช่ไหมคะสำหรับเทคโนโลยีในโรงงานเนี่ยเรามีการใช้ตัวโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์นะคะเป็นพาราโบลาโดมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขนาด 3x4 เมตรนะคะทำให้ตัวสินค้าเนี่ยหนึ่งมีความสะอาดมากขึ้นนะคะแล้วก็สามารถป้องกันแมงวันได้นะคะแล้วก็ทำให้สินค้าเนี่ยเรียกว่าเราสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้รวดเร็วกว่าในอดีตที่ปกติอาจจะใช้ระยะเวลาสักประมาณ20วันเราก็ล่นระยะมาสักประมาณ10วันอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราสามารถส่งสินค้าให้ลูกค้าเนี่ยได้ทันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอยากให้คุณกล้วยพูดถึงความภูมิใจในสินค้าของ5จังหวัดชายแดนใต้หน่อยค่ะว่าในวันนี้มาไกลมากๆแล้วค่ะจนได้รับการยอมรับจากเชฟนะคะเชฟไทยเนี่ยเลือกมาเป็นเมนูบนโต๊ะอาหารในงานระดับประเทศอย่างงานประชุมเอเปกที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะจริงๆก็มันเป็นข่าวดีนะคะสำหรับชาวตากใบเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะว่ามันเหมือนเป็นน้ำหล่อเลี้ยงให้ผู้ประกอบการทางนี้ค่ะแล้วก็ทั้งชาวตากใบด้วยรู้สึกว่าอย่างน้อยสินค้าของตากใบก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในมื้ออาหารที่สำคัญที่ทำให้เหมือนเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าอาจจะเป็นวัตถุดิบหรือเครื่องปรุงเล็กๆที่ทำให้เขารู้สึกว่าเนี่ยมันไม่ใช่สินค้าที่เป็น
ค่ะ
mass product เนาะมันเป็นสิ่งที่ทั้งผู้ผลิตเองเนี่ยเราตั้งใจทำแล้วก็ความตั้งใจนั้นเนี่ยมันถูกเสิร์ฟให้ผู้นำในแต่ละประเทศค่ะอย่าเรียกว่าความภาคภูมิใจเราเรียกว่าเราอิ่มใจกันทั้งอำเภอเลยที่รู้สึกว่าแบบพอพูดถึงปลากุเลาเค็มตากใบเนาะเราก็ยิ้มว่าอย่างน้อยเราก็ได้ขึ้นโต๊ะเมนูของทางเอเปกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็มันทำให้สินค้าของเราเนี่ยถูกมีการยกระดับขึ้นมานะคะทำให้มีความการยอมรับจากผู้บริโภคมากขึ้นนะคะทำให้ผู้บริโภคในประเทศไทยเองก็ตามเนี่ยค่ะรู้จักสินค้าปลากุเลาเค็มมากขึ้นต้องบอกงี้ค่ะว่าตอนไปโอท็อปเนี่ยทุกคนเนี่ยก็มุ่งมาเลยว่าต้องมาซื้อปลากุเลาเค็มจากตากใบมาเลยเป็นเขาเรียกว่าเป็นแรงกระเพื่อมเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้ปลากุเลาเค็มจากจังหวัดอื่นๆก็มีการ ซื้อขายเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อค่ะแล้วตอนนี้ถ้าคุณผู้ฟังสนใจอยากจะลองชิมหรือสั่งซื้อมีช่องทางการจัดจำหน่ายทางไหนบ้างคะและในอนาคตมีแผนที่จะขยายตลาดไว้อย่างไรบ้าง
ค่ะ ปัจจุบันเรามีช่องทางขายอยู่ที่หน้าร้านนะคะที่อำเภอตากใบนะคะ
ค่ะ
จังหวัดนราธิวาสแล้วก็จะมีทางช่องทางออนไลน์นะคะทาง Facebook นะคะชื่อกุเลาทองแม่แป้นตากใบเว้นวรรคปลากุเลาเค็มนะคะแล้วก็ในส่วนของ
ค่ะ
LINE นะคะแล้วก็ IG แล้วตอนนี้ก็มีผ่านช่องทางของ TikTok นะคะแล้วก็
ค่ะ
Shopee และ Lazada สามารถเข้าไปซื้อได้เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของพื้นที่กทมนะคะเรามีวางขายในโซนของปูเม่มาร์เก็ตนะคะ
อืมค่ะ
ที่สยามพารากอนค่ะแล้วก็
ค่ะ
ในอนาคตเราก็วางแผนในการขยายตลาดไปกลุ่มของต่างประเทศนะคะเรามองเป้าไปที่ทางฮ่องกงไต้หวันสิงคโปร์นะคะแล้วก็ทางฝั่งของจีนค่ะโดยสินค้าที่เราจะนำไปนำเสนอเนี่ยค่ะเรามีการ R&D กับทางมหาลัยด้วยแล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเพื่อทำให้ตัวสินค้าเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้นนะคะตอนนี้มีการทำสินค้าใหม่ประมาณ
ค่ะ
2-3 ตัว
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวจะปิดเป็นความลับไปก่อนอาจจะมีการไปนำเสนอในงานไทเฟคครั้งต่อไปครั้งนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะได้เลยค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้ทราบถึงการใช้ต้นทุนจากภูมิปัญญาและอัตลักษณ์ท้องถิ่นที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะคะกว่าครึ่งทศวรรษเลยรวมกับคุณกล้วยเองซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ก็ได้มีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาช่วยในการผลิตแล้วก็เพิ่มความคิดที่สร้างสรรค์ในการออกแบบผลิตภัณฑ์ได้อย่างลงตัวนะคะจึงไม่น่าแปลกใจเลยค่ะว่าทำไมปลากุเลาเค็มภายใต้แบรนด์กุเลาทองแม่แป้นตากใบถึงได้ครองใจผู้บริโภคได้มากถึงขนาดนี้ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกล้วยปัญจพรพันธเสนนะคะเจ้าของแบรนด์กุเลาทองแม่แป้นตากใบมากๆนะคะที่มาร่วมแชร์เรื่องราวดีๆด้วยกันใน EP นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีมากๆเลยค่ะที่ได้มีโอกาสมาแชร์พอดแคสต์ครั้งนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับคุณผู้ฟังนะคะสามารถติดตามพอดแคสต์ DITP Refresh ได้เป็นประจำทุกวันอังคารและวันศุกร์ฟังจบแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะและถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยสามารถเข้ามาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.ditp.go.th หรือโทรสอบถามที่สายด่วน 1169 ก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมการค้าเพิ่มเติมได้ที่ www.ditp.go.th หรือสายด่วน 1169